เดียว ไงนะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ขอบคุณสำหรับคำขอบคุณค่ะ แน่นอนสบายมากกับเพลงเอ๊ะนะคะ ไม่มีปัญหารวมไปถึง 3D นะคะกุกนะ ก่อนหน้านั้นคือ Fireboy และแน่นอนค่ะ เราเริ่มกับแล้วแต่แม่คุณค่ะคุณผู้ฟังอันดับที่ 14 อย่าลืมนะคะสำหรับ Playlist of the Week ของเราพรุ่งนี้ติดตามได้ในช่วงของโซเซฟบ่าย3ถึง
5 โมง
5โมงเย็นนะคะ วันนี้หลังไมค์สิ่งที่เราคุยกันก็เพราะข้อความของคุณผู้ฟังส่งมาหลายคนพูดถึงเรื่องฟุตบอลเมื่อวานนี้
ใช่ครับ
ทีมชาติไทยที่เตะกับซาอุข้างหน้าก็พยักหน้าติดตามกันยิกยิก
ใช่แล้ว
ไม่มีใครคาดคิด
จริง
ว่าจะมาถึงจุดนี้
ใช่
จุดนี้ที่เราเข้ารอบ
แต่เราเข้ารอบเอเชียนคัพ
ถูกไหมคะเป็นจุดที่เราเข้ารอบนะคะ
ใช่ครับ
แล้วคือเอาจริงๆคำว่าเจอกับซาอุ ถ้าพูดเมื่อ10 ปีก่อน10 กว่าปีก่อนเฮ้ย
อืม
ตบอก
อืม
พี่สู้น้องเอ้ย
อืม
พอ10 ปีเนี้ย ผ่านไป
ครับ อืม
เออไปเหอะ
แทบจะผูกปีแพ้อืมครับ
ได้ได้ได้ ช่วยเต็มที่พี่
อืม
คือไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่ง
ครับ
ไม่ใช่คนของเราไม่เก่งแต่คนของเขาเก่งไป
อืม ใช่ เขาเข้ารอบบอลโลกแล้วนะ ต้องอย่าลืมอืม
คือ คนของเราก็เก่ง
ใช่
แต่คนของเขาเก่งไปนู่น อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่
ถูกไหมพอรู้ว่าเจอกับซาอุก็ถึงบอกว่าต้องบนไง
<chuckles>
คือต้องร้องขอ จะร้องขอให้ซาอุแพ้
อืม
จำได้ไหมที่คุยกันเอ๊ะเราจะขอให้ซาอุแพ้เหรอ
อืม
มันก็บนอันนั้นจะยากไปนะ
อืม
ดีสุดขอเสมอ
อืม
ถูกไหมดีสุดขอเสมอ
ใช่ครับ
แล้วในขณะเดียวกันต้องบนเผื่ออีกคู่ด้วยนะ
อา ใช่
ว่าอีกคู่หนึ่งก็ต้องเสมอ
อืม
หรือแพ้
อืม
ก็ต้องบนสองต่อ
ครับ
แต่เมื่อวานอาจจะไม่ได้บน ปล่อยฟรีไหล หรือมีใครบนสักคนนั่นแหละ
<chuckles>
คนนั้นแก้ด้วยนะ เพราะเมื่อวานเสมอสองคู่ถูกไหม
ใช่ครับ
ต่างเสมอถูกไหมคะ
อืม
เราก็เลย
เข้ารอบสวย ๆ เป็นที่ 2
ดีดี
อือฮึ
ซึ่งมีคุณผู้ฟังก็ส่งมาแล้วมันก็จริงแหละอย่างที่เราคุยกันว่าฟุตบอลดราม่ามันไม่น้อย
ใช่
ไม่น้อยเลยมีเวลาซ้อมไม่ก่อน คนนั้นอยู่ทีมนั้นคนนั้นอยู่ทีมนี้
ใช่ จริง
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนนักกีฬาเลย ผู้บริหาร
ใช่
<laughs> ผู้บริหารทีมอะไรกันยังอยู่ตรงไหนก่อน แต่เมื่อวานพี่แป้งเขาไปใช่ไหม
ถูก ครับ
พี่แป้งดูแลด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็โค้ช
อืม โค้ชอิชิอิ โค้ชคนใหม่ของเรา
นะคะ
อืม
แล้วก็เมื่อวานก็คงแบบปล่อยจอยอ่ะ คงเล่นแบบปล่อยจอยอ่ะ
คือเราเต็มที่ทุกนัดจริง ๆ อะคราวเนี้ย เพราะเราไปแบบ เราคือบอลรองของแท้อะ รายการเนี้ย
ก็ปล่อยจอย
อืม
เล่นกันแบบปล่อยจอย
ใช่
ใด ๆ นะคะ เวลาเราปล่อยจอยกับทุกกิจกรรมหรือทุกสิ่งที่เราทำคุณผู้ฟัง
อืม อืม
ไม่ได้แปลว่าเราไม่เตรียมตัวอย่างดี เหมือนถ้าเราอ่านหนังสือเต็มที่เราซ้อมทุกอย่างปกติ
อืม
แต่เราไม่กดดันตัวเองแต่เราทำก่อนหน้านั้นเต็มที่แล้วอะ
ใช่แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุด
แล้วพอลงสนามน่ะก็ปล่อยมันไปแล้วทำเต็มที่ด้วยสติที่ดีอะ
ใช่ครับ
สนุกไปกับมัน
ใช่
เลิศ
แล้วผลออกมาดีจริงๆอืม
ดีใจ อ้อมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คง happy
ใช่
คุณกวง happy ไหมล่ะ
แฮปปีตอนเนี้ยคนเชียร์บอลไทยมีความสุข
ยิ้ม
อืม
ถูกไหม
จริงครับ
แล้วรู้สึกว่าแบบเอาเหอะเป็นกำลังใจเลยทีเดียวนะข้างนอกรู้สึกยิ้มไหมคะยิ้มคนเชียร์บอลยังไงก็ยิ้มอ่ะ
อืม ใช่ครับ
ก็หวังใจว่ามันจะก้าวต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆได้นะคะเพราะว่าเราก็อยากเห็นบอลไทยไปได้ไกลที่สุดจริงๆเราอยากเห็นนักกีฬาไทยหรือจริงๆแล้วไม่ใช่แค่นักกีฬาไทยด้วย
ใช่ ทั้งหมดอะ <chuckles>
นักเรียน
อืม
ผลงานใดๆก็ตามของเด็กไทยของคนไทยไปได้ไปให้ไกลเลยนะคะก็มีคุณผู้ฟังชื่นชมบอกว่าโค้ชชาวญี่ปุ่นเขาเก่งจังเลยรู้จักนักเตะไทยอ่ะได้ดีเหลือเกินอ่ะเพราะเขาเคยคุมเกมในไทยลีกมาก่อน
ใช่ครับ อือฮึ
และผู้รักษาประตูนี่ยังเก่งเลยแต่ละลูกที่น่าโดนมากแต่เซฟเก่งคำต่อไปอ่านไม่ได้
ครับ <chuckles> หายเลย <chuckles>
เซฟเก่งหายกันเลยทีเดียวอ่านไม่ได้เลยคุณผู้ฟังเอ้ยบางทีส่งมาเกรงใจบ้างอ่านออกอากาศไม่ได้มันเจ็บว่ะ
อืม <chuckles>
<laughs> นะคะอ่ะแน่นอนนะคะคุณผู้ฟังก็เป็นเรื่องดีๆที่เราจะต้องคุยกันอัปเดตกันสักนิดหนึ่งเพราะคุณผู้ฟังบางคนก็บอกว่าสวัสดีค่ะมาถึงช่วงพี่อ้อมแล้วช่วงทอล์กฝุ่นฟ้าจราจร
<chuckles>
ถามว่าเราจะพูดเรื่องฝุ่นในวันไหน
ก็วันที่ฝุ่นมันเยอะ <chuckles>
วันที่ฝุ่นเยอะเราต้องเตือนกันนะคะจราจรพูดบ้างในบางทีเพราะว่าต้องเตือนคุณผู้ฟังว่าเฮ้ยจะไปแต่ไหนเนี่ย
เช็กก่อนนะอืม
เช็คดูให้ดีนะเพราะเมื่อกี้เข้าไปดูอังลีนี่ก็แบบตายแล้วอย่าไปต้องรีบเลย
อือ อืม
ห้างอยู่ข้างหน้าแต่หาทางไปไม่ถึงถ้าทิ้งรถแล้วเดินโอเคอาจจะเร็วกว่า
ใช่
ในบางจุดนะคะพอพูดถึงฝุ่นค่ะคุณผู้ฟังวันนี้
อืม
มีประสบการณ์โดยส่วนตัวคันลูกตาแล้วนะ
ครับ
บางคนคันตัว
อืม
ถูกไหมฝุ่น
ครับผมแพ้ <chuckles>
ที่เขาเตือนแล้วไงว่าฝุ่นเนี่ยมันมีผลกับสุขภาพ
ใช่ครับ
แล้วแต่ว่าคนจะไปออกทางไหนนี่อ้อมคันตาแบบมาวันสองวัน
อืม
สิ่งที่อ้อมทำเมื่อเช้าอ้อมเอาไอ้นั่น ออคิวซอฟ
ครับ
เขาให้มา
ใช่
<coughs> คนเราเขาให้มาเราก็ใช้ออคิวซอฟเนี่ยเขาให้เอามาสองแบบ
ใช่ อืม
เขาให้แบบที่เป็นขวดที่เป็นโฟม
อืม
กับบันที่เป็นกระดาษ
อืม
เป็นแบบชีตนะคะอยู่ในกล่องแล้วก็ เขาแยกเป็นแบบเป็นชิ้นแบบอย่างดีเลยใส่ซองเรียบร้อยแบบปิดอย่างดี มันมีวิธีใช้คือแบบโฟมมันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละมันก็ต้องเอาไป เหมือนเราล้างหน้าแต่เอาเป็นแค่ส่วนของตาก็คือใช้อยู่บนนิ้วมือใช่ไหมคะแล้วก็ถูถูถูบนลูกตา
อืม อืม
แล้วก็ล้างออกอันนั้นก็คือส่วนของโฟมแต่ว่ามันมีส่วนของที่เป็นกระดาษอะ
อืม
เหมือนกระดาษเปียกกระดาษแอลกอฮอล์แต่มันพร้อมใช้อะ
Ready to use อืม
เมื่อเช้าอินี่คันตาไง เดินไปหยิบ ออคิวซอฟแบบกระดาษใช่ไหมแล้วฉีกแล้วก็พันนิ้วอะค่ะคุณผู้ฟังเอามาพันที่นิ้วมืออะแล้วก็คลึงๆเบาๆอย่ากระชากแรงนะคะเดี๋ยวลูกตาดังกรวกกรวกเอาพอประมาณพอแล้วเช็ดที่แบบ คลึงๆอยู่แบบตาที่มันรู้สึกระคายเคืองอะเพราะฝุ่นมันมีสิทธิ์ติดที่ขนตา ตรงนี้ตาได้ถ้าเราไม่ได้เช็ดอย่างละเอียดถูกไหมคะ
ถูกครับ
ก็เลยทำความสะอาดไปสักพักเนี่ยยังบอกพี่กวงเลย ไม่คันแล้ว
อืม
ไม่งั้นเมื่อเช้าเอาจริงอยู่ช่วงหนึ่งอะทรมานมากมันใช้คำว่าทรมานเลยเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าคุณทำความสะอาดหน้าได้ทุกวันแล้วอย่าลืมทำความสะอาดขอบตาทุกวันด้วย เช้าเย็นค่ะ Ocusoft ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดขอบตาอันดับหนึ่งจากอเมริกา ช่วยลดการสะสมของสิ่งสกปรก ฝุ่นควันสารก่อภูมิแพ้และเชื้อโรคได้อย่างหมดจด อ่อนโยนและปลอดภัยต่อดวงตา มีให้เลือกทั้งแบบสครับนะคะ แบบแผ่นเช็ดพร้อมใช้ที่อ้อมบอกเมื่อสักครู่นี้พกสะดวกค่ะ แล้วก็แบบโฟมใช้งานง่ายนี่ฉันพูดรวดเดียวให้เขาหมดเลยใช่ไหมคุณพี่กวง คุณสามารถซื้อได้เลยนะคะ Line @OcuSoft และร้านขายยาชั้นนำทั่วไป ขอบตาสะอาดขอบใจ OcuSoft อันนี้ใช้จริง เป็นผู้ใช้จริงค่ะเลยพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำ
ครับ
ส่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง <laughs> ฉันก็อยากจะใช้เช้าเย็นอยู่เหมือนกันนะคะ เอาจริง ๆ อะไรที่ดีอันนี้ก็บอกถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
อันนี้มันก็ใช้ง่าย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มันต้องดูแล
อืม
ฝุ่นขนาดเนี้ย
ในยุคนี้ใช่
เอาจริงๆเราก็อยากได้พรบอากาศสะอาดและ
ใช่เราก็รอกันอยู่
เรารอกันอยู่จริงๆ มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องติดตามนะคะ อากาศเป็นสิ่งที่พึงได้ด้วยธรรมชาติที่มี แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเราใช้มันซะจน
ใช่ครับ
บางทีเราก็เป็นคนหนึ่งคนที่ทำลายบรรยากาศของอากาศให้มันปกติอ่ะ
ใช่ครับ
มันไม่ปกติ
อืม
จนวันนี้มันกลับมาเราต้องมาเสียเงินค่าอะไรบ้าง เครื่องฟอก
ถูก
ใครจะนึกว่ายุคหนึ่งเราต้องมาเสียเงินค่าเครื่องฟอกอากาศ
หน้ากาก อืม
หน้ากาก
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันต้องเสียอุปกรณ์ที่ดูแลแต่นั่นแหละค่ะ
ใน ใช่ครับ
ถ้าเราไม่ดูแลค่ารักษาบานปลายกว่านี้นะคะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น
และอังคารคลุมโปงค่ะคุณผู้ฟังเจอกันทุกวันอังคารนะคะ ขอให้คุณโชคดี เจอเองและจะได้มีเรื่องมาเล่ากันค่ะ ทุกวันอังคารกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตาพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียว
อังคารคลุมโปง X